น้ำคืนนี้ที่ขอไปเที่ยวกับเพื่อนหน่อยดิ
โอ้ เที่ยวไหนไปทำไม
กินเหล้ากับเพื่อนเฉย
ที่ไหน
เพลินบุรี
กับใครชื่ออะไร
ไปเอาไอ้ขันแต่ว่าจะแวะ
ไปทำไมเพลินบุรี
แวะอ่างสักนิดนึง
อ่างเหี้ยอะไรมึงอย่ามาปัญญาอ่อน
ขอไปคนเดียวได้ป่ะคืนนึง
อย่ามาปัญญาอ่อนไอ้ควายติ๊งต้องมึงอ่ะ
สอง สองพัน ได้ไหม
คิดว่าเงินซื้อกูได้เหรอตี
ไอ้เหี้ยก็กูก็ขอไปคืนนึง ได้ไหมล่ะ อ่ะ
มันไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมึงจะไปกับใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเอาเงินมาฟาดหัวไม่ได้หรอก
อ่ะสี่พัน สี่พัน
ตี แล้วกูอยู่กับใครมึงอย่า
น้ำ คืนเดียวไม่เป็นไรหรอก
คืนเดียวเหี้ยอะไรมึงไปลงอ่างมึงก็ไปเย็ดปะ
จะเอาไหม
ไม่เอาไอ้เหี้ย
อ่ะ มึงเอาไป เอาไปหมื่นหนึ่งเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อ่ะมึงเอาไป สรุปจะเอาไหม เอาไหมกูขอไปคืนเดียวจะได้ไหม
ก็ได้เออทำอะไรก็ทำดีๆหน่อยนะ กลับกลับช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกใส่ถุงด้วยนะรู้เปล่า
เนี่ย เออ
เออ
พูดจาดีพูดจาดี
<laughs> ไอ้เหี้ย